ทีนี้ของเราเนี่ยเราพัฒนาจาก facelock มาจากเอาสองตัวนี้มา คือแผลพวกนี้เราย่อเรามาให้เล็กลง เน้นที่การเย็บและการร้อย คือร้อยแล้วก็เย็บด้วย เย็บแบบร้อย เห็นไหมเย็บเป็น loop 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 หนังมันเหลือเราก็เล็มนิดหน่อยเราไม่ได้ตัดเยอะ พวกนี้แผลจะเนียน เราเย็บ3ชั้นนะ เย็บชั้น SMAS เย็บ scalp นี่ตัวต้องตัว L L นะ skin เราเย็บเป็นชั้นชั้นเย็บชั้นกล้ามเนื้อ ชั้น SMAS แปลว่าเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนาะฟังเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราเย็บเป็นชั้นชั้นชั้น 40 50 60 ใคร มาว่าเราเนี่ยเราจะต้องอธิบายว่า ไม่ให้เราเย็บที่ SMAS แล้วจะไปเย็บกับอะไร การเย็บเนี่ยเราเน้น facelock เน้นเรื่องเย็บ facelift เน้นเรื่องตัด นะมันคนละวัตถุประสงค์ของเรานี่ก็คืออยู่ตรงกลางๆตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งล็อกเป็นล็อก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 นะไม่ใช่แบบนี้ถลกกันหมดเลยโอเคเนาะ วันหลังเราเขียนกันเองได้นะโอเคเอาไปเนี่ย ดึงหน้า facelift facelock ถ้าเรา select ไว้หมดเนี่ยเวลาคน search มันจะได้ขึ้น เข้าใจนะดึงหน้าก็บางทีเขาเรียกว่ายกกระชับ ทำกันมาตั้งแต่เป็นร้อยปีแล้วเขาเรียก conventional method ก็คือดึงหน้าดึงถลกหนังหัวดึงยาวเนี่ยนะ ก็จะเป็นการผ่าตัด คำว่าผ่ามันมีตัดเขาเน้นเรื่องตัดหนังทิ้งเขาดึงแล้วตัดหนังทิ้งแล้วเอามาเย็บนะ เย็บพวกนี้ถามว่าทนไหมทนอยู่นานแต่แผลมันใหญ่ยาวนะ แผลปูดมีคีลอยด์ผมร่วง แล้ว เย็บมาแล้วมันไม่เนียนหรอกเราก็เห็นอะเราเห็นกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นในกลุ่ม facelift conventional method ก็คือการดึงหน้าแบบดั้งเดิมนะอันนี้ผ่าตัดนะเอาที่ไม่ผ่าตัดคืออะไร
ร้อยไหม
ก็ต้องร้อยไหม
เอนโดไท
ร้อยไหม แต่ถ้ามันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเป็นแผ่นบางๆมันเรียก Endotine มันมีเท่านี้เองมันจะเอา Endotine ร้อยแล้วก็ล็อกปุ๊บแล้วก็กิ๊บไว้แค่นี้มันก็ พวกนี้ไม่ผ่าตัด ก็จะชั่วคราวมันก็ไม่มีแผลแต่ถามว่ามัน 3-4 เดือน 6 เดือนมันก็ไหลลงแล้วไม่อยู่หรอกเราก็รู้นะ